สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาต่อกับรุ่นนี้นะรุ่น ที่ระลึกอายุวัฒนมงคลครบ100 ปีที่ผมทำคลิปสั้นไป1คลิปแล้วก็มีคลิปกล้องจากกล้องด้านหลังไป1คลิปให้ดูรายละเอียดแล้วก็ บอกเกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ว่าสร้างเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับวันนี้ผมจะมาต่อนะเพราะว่าผมตัดต่อไม่เป็นนะถ่ายคลิปเป็นอย่างเดียวครับไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะผมจะให้พวกพี่ๆดูครับว่า เหรียญรุ่นนี้ทำไมถึงน่าเก็บครับเหรียญรุ่นนี้ทำไมถึงน่าเก็บที่น่าเก็บเลยหนึ่งอย่างแรกเลยนะพี่อย่างแรกเลยครับดูความคมของเหรียญนะดูความคมของเหรียญครับนี่นะผมให้ดูความคมนะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะขนาดกล้องหน้ายังขนาดนี้นะครับแล้วตรงนี้จะเขียนว่าที่ระลึกนะที่ระลึกนี่ครับเห็นไหม ที่ระลึกนี่ครับ ที่ระลึกอายุวัฒนมงคล100 ปีครับที่ไม่มีรุ่นไหนสามารถจะทำชื่อนี้ได้ครับ เพราะว่าอันนี้เป็นวัดสร้างครับและสร้างให้หลวงพ่อเนื่องในวาระครบรอบ100 ปีครับนี่ครับจะมีตอกตรงนี้นะ12 พฤษภาคมครับ12 พฤษภาคมครับให้ดูนะอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะพี่แต่ก็พอรู้เรื่องอยู่นะเนี่ยนี่ชัดแหละโอเคครับ12 พฤษภาคมนะครับนี่นะตอกตรงนี้ว่า12 พฤษภาคมนะ แล้วสร้างแค่100 ลังครับคิดดูลูกศิษย์หลวงพ่อในเฉพาะในกลุ่มนะพี่เฉพาะในกลุ่มเดียวก็ 4-5 แสนแล้วและกลุ่มมีเป็น10 กลุ่มอะ ลูกศิษย์หลวงพ่อจะเท่าไหร่แล้วจำนวนการสร้างรวมทั้งหมดทุกสี 10,000 เหรียญ สีพวกลงยาสีเนี่ยสีเขียวสีส้มสีแดงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยคือว่า สีละ10 เหรียญในลังพี่สีละ10 เหรียญในลังนะพี่ลองคิดเอานะว่าสีละ10 เหรียญในลังครับแล้วมันจะเท่าไหร่ครับสีละ10 เหรียญในลังลังนึงก็ตก ลังนึงมีแค่10 เหรียญพี่ก็ตกแค่ 1,000 เหรียญครับเลขลันท้ายสุดคือ 1,000 ครับแต่ถ้าเป็นลงยาจีวรครับแต่ถ้าเป็นลงยาจีวร แบบนี้นี่ครับแบบนี้สร้าง 3,000 เหรียญในลังมี30 เหรียญอาจจะสร้างเยอะนะแต่เป็นส่วนตัวผมนะพี่ส่วนตัวผมชอบนะครับ ที่ชอบเพราะว่ามันแบบว่าดูคลีนดูคลาสสิกดีนะดูคลาสสิกดีครับนี่ครับที่ผมชอบนะเพราะว่าความคลาสสิกครับ นี่พี่ดูครับ คือสวยครับยิ่งเล่นเลขนะเลขตัวเดียวเลขเบิ้ลเลขเรียงเลขตองเลข168เนี่ยไม่ต้องพูดถึงราคาครับพี่เลข1ประมูลจบไป10,000 กว่า แล้วพระเพิ่งออกได้ไม่ถึงเดือนประมาณสักอาทิตย์หนึ่งยังไม่ถึงเลยจากราคาจองที่ผมจองมาตอนนั้น 30,000 ตอนนี้เล่นหากันอยู่ 5-6 หมื่นผมไปขอเช่าเขา 40,000 50,000 เขาไม่มีใครขายนะครับคนมีเขาไม่ขายนะพี่อย่างนี้เขาเรียกว่าคนเก็บจริงครับนี่นะ แล้วกล่องก็ค่อนข้างสวยนะโฟมทำมาค่อนข้างหนาเลยครับรุ่นนี้นะกล่องค่อนข้างสวยครับโฟมทำมาหนาครับเพื่อกันจมูกแตะรุ่นนี้ไม่มีจมูกแตะเลยครับผมเปิดมา100 องค์ไม่มีจมูกแตะสักองค์ครับโฟมค่อนข้างหนานะอันนี้ คือเป็นรุ่นที่น่าเก็บมากใครจะทักมาแบ่งได้ครับแต่แบ่งให้จำนวนเท่าผมอั้นให้คนให้10คน ให้ท่านละแค่2องค์นะครับให้ท่านละแค่2องค์นะราคามาคุยกันอีกทีว่าจะเอาสีอะไรส่วนซีนเดิมถ้าอยากได้นะครับ 1,500 บาทต่อรุ่นนะซีนเดิมครับเพราะว่าหมดแล้วเหลือแค่5รุ่นสุดท้ายแล้วผมแกะเองหมดแล้วนี่นะสภาพกล่องจะเป็นอย่างนี้ครับสภาพกล่องเดิมๆนะอ่ะ นี่ครับเป็นไง คือสวยครับรุ่นนี้อยากให้เก็บเลยพี่เป็นรุ่นที่ผมแนะนำให้เก็บอีก1รุ่นครับโอเคครับวันนี้ผมก็มาแค่นี้นะครับขอบคุณครับ